สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับผมกับอ้ายหนึ่ง ชาแนล นะครับ คนโรงงานเช้านี้กินหยังคือเก่านะครับมื้อนี้อ้ายหนึ่งได้อย่างเดียวปลาดุกย่าง เพิ่นย่างเป็นตากินนะครับตัวละสามสิบบาทนะครับ อันนี้ก็แจ่วปลาแดกมื้อวานแล้วก็เพิ่นให้น้ำจิ้มมานำนะครับแล้วก็ข้าวเหนียว มากินข้าวกับอ้ายหนึ่งยามมื้อเช้าครับผม ก่อนเข้างานครับ เป็นตาแซ่บ ย่างใหม่ๆครับพี่น้อง เพิ่นย่างใหม่ๆเลย เทราดเทราดเลยเนาะพี่น้อง อืม ตอนตอนปลาแดกเอา ไว้ข้างล่าง อันนี้เอาไว้ซะก่อนพี่น้อง ปัดโธ่ อืมมึงดูพี่น้อง ป๊าดโธ่ ใส่กับแจ่ว โตโตปลาแดกน้อยๆเมื่อวาน อืม อืม หอมเครื่องเทศ อืมง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ อืม ครับ คนรถเพิ่น มาลงงาน ทำยังไง อืม ตอนปลาแดกมาอีกแล้วพี่น้อง อืม อืม อืมเครื่องเทศมัน มันย่าง หมัก สมุนไพรปลาดุกสมุนไพร อืม อืม สมุนไพร กินก็ระวังจักหน่อยพี่น้อง ก้างปลาดุกมัน มันแข็ง ทั้งแข็งทั้ง ทั้ง ทั้งน้อย อืมมีไข่นำ อืม ปลาดุกไข่ ต้มปลาแดก อืม อืมข้างล่าง เล่มหัว ใช่ไหมสังสังกะสี หัวปลาดุก โตไปแล้วเป็นโตเป็นโตแล้ว อืมก้าง แยมกะข้าวพ่อพี่น้อง ก็ มีคำ ไว้ให้ลูกน้อง อืม ไว้ให้เพิ่นกินละ เรียบร้อยครับกับเมนูปลาดุกย่างนะครับยามมื้อเช้านะครับปลาดุกย่างเพิ่นก็หมักสมุนไพรอย่างดีเนาะหอมกินกับแจ่วปลาแดกเป็นโตเป็นโต นะครับฝากจักหน่อยครับพี่น้องฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์อ้ายหนึ่ง ชาแนล ให้ผมแหน่เด้อครับผมนะครับกับสำหรับคนโรงงานเช้านี้กินหยังทุกเช้านะครับคัน บ่สำบายก็สิ อาจสิบ่ได้ลงนะครับ กินหยังมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกับอ้ายหนึ่ง ชาแนล นะครับคนโรงงานเช้านี้กินหยังสำหรับมื้อนี้อ้ายหนึ่งไปเข้างานก่อนสวัสดีครับ